สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวคีย์บอร์ดนะครับ เป็น Mechanical keyboard นะครับ แบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ขนาดกระทัดรัดนะครับ ก็สำหรับยี่ห้อนะครับ อันนี้เป็นตัวกล่องนะครับ จะเป็นยี่ห้อ อาร์ เค นะครับ ก็อ่านว่า Royal Cruise หรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ Royal Cruise อันนี้นะครับ หรือว่า อาร์ เค เป็นรุ่นนะครับ อันนี้จะเห็นนะครับ นี่ RK61 นะครับ นี่ ตัวกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ สีส้มดำนะครับก็แพคเกจจิ้งก็กระทัดรัดนะครับ ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ ก็ถ้าเปิดในกล่องมาเนี่ย ตอนเปิดครั้งแรกนะครับ ที่เราแกะกล่องมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นถุงนะครับ ที่ใส่เจ้าตัวคีย์บอร์ดนี้มานะครับ แล้วก็จะมี เหมือนคล้ายๆใบรับประกันนะครับ เป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับ อ่านไม่ออก นะครับ อันนี้ แล้วก็จะมีตัว คิว อาร์ code นะครับ สำหรับสแกนดูพวก การใช้งานของคีย์บอร์ดนะครับ เป็นเนี่ย View Instruction นะครับ อันนี้ ก็ลดขยะไปได้นะครับ ก็คือสแกนดูผ่านโทรศัพท์ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีช่องตรงนี้นะครับ ถ้าเปิดมาเนี่ย มันจะเก็บพวกอุปกรณ์ที่แถมมานะครับ ก็จะมีเป็น อันนี้เป็น ตัวถอดนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดเราให้ดูสวิตช์อีกทีนะครับ ถอดคีย์แคป จะมีอันนี้ นะครับ เป็น receiver นะครับ ของตัว wireless นะครับ wireless mode สำหรับเสียบนะครับ กับคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อเชื่อมต่อ wireless หรือว่า สายนะครับ อันนี้จะเป็นสาย ยู เอส บี Type C นะ เป็น Type C นะครับ ตัวนี้ to Type A นะครับ สำหรับการเชื่อมต่อกับ คอมพิวเตอร์นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือผมเสียบชาร์จผ่านอะแดปเตอร์ มือถือทั่วไปนะครับ ก็เป็นการเสียบชาร์จไว้เฉยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นการเสียบเข้า คอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเป็นการชาร์จด้วย แล้วก็สามารถ ใช้ผ่านโหมด ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับ อของที่มาในกล่องนะครับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับตัวคีย์บอร์ด สายจะยาวประมาณ สองเมตรได้นะครับ ประมาณเมตรแปดหรือสองเมตรนะ ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าค่อนข้างยาวเหมือนกันนะครับ ก็คืออันนี้ต่อลงไปถึง อะแดปเตอร์ข้างล่างนะ อะแดปเตอร์ชาร์จ แล้วก็ยังเหลืออยู่ เยอะมากเลยนะครับเนี่ย เหลืออยู่เยอะเลย ก็พับเก็บไว้อย่างเงี้ยครับ ก็เสียบชาร์จไว้ ถ้าชาร์จเต็มแล้วเราก็ ถอดออกนะครับ อย่างนี้แล้วก็เก็บไว้แล้วก็ใช้ผ่านโหมดไร้สายนะครับ ก็อันนี้ผมถอด receiver นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อด้วยโหมดบลูทูธไว้กับโน้ตบุ๊กกันนะครับ ก็ นี่ครับก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนี่อันนี้ตัวคีย์บอร์ดก็จะมีตรงนี้ นะครับเป็นตัวเชื่อมต่อนะครับรู Type C นะครับ แล้วก็ตัวด้านหลังนะครับ ก็จะมีเป็นปุ่มสลับโหมดนะบลูทูธหรือว่า wireless นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ on off ปิดเปิดนะครับ ก็จะมีเป็นตัวกันลื่นนะครับ เป็นยางสีขาว อย่างนี้นะครับ สี่ จุด ก็จะมีน็อตครับรูน็อต มีฉลากข้างหลังนะครับ อันนี้ ก็ด้านหน้านะครับก็จะเป็นลักษณะของคีย์บอร์ดแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คีย์ keycap เนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ อย่างดีเลย ก็ คุณภาพแบบสัมผัสแล้วแบบรู้สึกแบบค่อนข้างดีนะครับ ไม่ได้แบบดูกองแกงอะไรนะครับเพราะราคาเทียบกับราคาก็คือคุ้มมากนะครับ ก็ผิวนะครับจะเป็น ตัวฐานเนี่ยจะดูมันๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มอาจจะเป็นแบบออกแนวด้านๆนะครับอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะลองถอดนะครับให้ดูปุ่ม อันนี้เป็น keycap ลักษณะพลาสติกก็ค่อนข้างหนาเหมือนกันนะครับ นี่ แล้วก็ปุ่มนะครับสวิตช์จะมันจะเป็นสกรีนคำว่า อาร์ เค นะครับ อาจจะมองไม่เห็นหรอกสปิกสกรีน อาร์ เค แต่ว่า เท่าที่อ่านรีวิวมาเขาบอกว่าเป็นสวิตช์ของ Kailh นะครับ ก็ แบบสีฟ้านะวันนี้ ก็จะเป็นแบบมีเสียง clicky นะครับ แล้วก็จะมีไฟนะครับด้านในนะครับ เป็น ไฟ แอล อี ดี อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ตัว plate นะครับ plate ของสวิตช์เนี่ยจะเป็นโลหะนะครับสีขาวซ่อนอยู่ด้านใน ตัวคีย์บอร์ดก็จะมีประมาณนี้นะครับหลักๆ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ฟังก์ชันการใช้งานอีกทีนะครับ แล้วก็ลูกเล่นสีต่างๆ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ แล้วก็ลูกเล่นสีต่างๆนะครับ ก็ เนื่องจากมันเป็นคีย์บอร์ดแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ จำนวนปุ่ม คีย์ลัดต่างๆ มันก็จะแบบต้องย่อรวมเข้ามาซ้อนกันอยู่ในปุ่มเดียวกันนะครับ ก็จะต้องอ มีการกดปุ่มฟังก์ชันนะเพื่อใช้งานฟังก์ชันลัดอะไรต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ดูไปทีละส่วนนะครับ ก็ จะมีเดี๋ยวจะ insert เป็น วิดีโอที่แคปหน้าจอนะครับ ดูเป็นแบบโปรแกรมนะครับ ที่ดูว่าการกดปุ่มต่างๆอะไรเงี้ยให้ดูประกอบอีกทีนะครับ การกดปุ่มเนี้ยก็จะมีปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็มี สาม ตัวเลือกนี้นะก็จะมี ไปดูที่ถ้าเป็น ไฟสีเดียวแบบนี้นะครับ จะสามารถเพิ่มลดสีได้นะอันนี้คือความสว่างสูงสุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะลองกดลดแสงดูนะครับ ก็จะมีนี้นี่ครับจนถึงปิดไปนะครับ ก็จะกระพริบแล้วก็เป็นการปิดไฟแบบนี้ แล้วก็ ถ้าเกิดเราจะเปิดไฟแล้วก็กดฟังก์ชันแล้วก็กดปุ่มเพิ่มไฟอย่างนี้ครับก็จะมีหนึ่งระดับนะครับสองระดับ สามระดับ สี่ระดับนะครับแล้วก็ระดับสุดท้ายสว่างสุดนะครับระดับที่ห้าก็จะกระพริบแล้วก็ติดเลยนะครับอันนี้ถ้าเรากดซ้ำเนี่ยมันก็จะกระพริบอย่างนี้ก็แปลว่าไฟเนี่ยคือความสูงระดับความสว่างสูงสุดแล้วนะครับแล้วก็จะมีโหมดที่เป็นลูกเล่นไฟนะครับมีค่อนข้างเยอะเลยครับอาจจะไม่ได้พูดทั้งหมดนะครับนี่จะเป็นไฟสีเดียวแบบนี้นะครับแล้วกดหนึ่งครั้งอันนี้เป็น ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับเวลาใช้ในการเดินนะครับเวลาเล่นเกม เอฟ พี เอส นะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับนี้เป็นกระพริบนะครับเหมือน breathing นะครับจะค่อนข้างเร็วเลยครับ ต่อไปนะครับนี้เป็นจะดับปุ่มที่เรากดนะครับติดทั้งหมดแล้วก็เวลาเรากดปุ่มนั้นก็จะดับลงไปค่อยๆติดขึ้นมาใหม่ ต่อไปนะ นี้เป็นคลื่นนะครับ นี่ก็เป็นคลื่นเหมือนกันสลับฝั่ง นี่ก็เป็นคลื่นแบบ สลับเป็นช่วงๆไปอย่างเงี้ยนะ นี้เป็นคลื่นเหมือนกันจากซ้ายขวาเข้ามาตรงกลาง อันนี้เป็นวิ่งออกจากปุ่มที่เรากดนะครับ ต่อไปนะ จะวิ่งในแถบที่เรากด แล้วก็ต่อไป จะติดปุ่มที่เรากดแล้วค่อยๆดับไป ประมาณห้าวิ นี้เป็น กระพริบออกนะ มืดนะมืดมืดลงแล้วก็ปุ๊บออกไปจากปุ่มที่เรากด นี้เป็นไฟวิ่งนะครับ เป็นวนเป็นก้นหอยเข้ามาตรงกลาง ต่อไปนะครับ ก้นหอยเหมือนกันแต่ว่าจะสลับด้านกันนะ แบบนี้ ก็มีเมื่อกี้วิ่งออกสองข้างด้วยสุดท้าย นี่ก็คล้ายๆก้นหอยเข้ามาตรงกลางแล้วก็ปุ๊บกระพริบออกสองข้าง กดผิดนะอ่ะไปต่อ นี่เป็นวิ่งเป็นแถวนะครับเหมือนงูนะครับลงมา อันนี้กระพริบติดเป็นสุ่มติดนะไปเรื่อยๆต่อไปนะ วิ่งเหมือนกันนะครับสลับซ้ายขวา วิ่งซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายอย่างนี้นะ นี่เป็นเหมือน sine wave นี่ก็คือหมดแล้วอันนี้ก็คือติดทุกปุ่มเหมือนเดิมนะครับนี่แล้วก็จะเปิดไฟสว่างสูงสุดไว้แบบนี้นะครับ สำหรับตัวต่อไปนะครับในการใช้ปุ่มฟังก์ชันนะครับคู่กับปุ่ม Control นะครับจะเป็นการสลับการใช้ปุ่มตัวเลขหรือว่าปุ่ม ตัว เอฟ ห้า พวกคีย์ครับฟังก์ชัน เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง ครับ ถ้าเรากดปุ่มฟังก์ชันเลยนะครับคู่กับไอ้พวกนี้นะครับจะเป็นการเรียกใช้ ฟังก์ชันคีย์ฟังก์ชันของตัวคีย์บอร์ดนะครับจะมีเนี่ย กด My Com นะครับ เปิด Home Page เปิดอีเมล หลักๆประมาณนี้นะครับ ปิดไป นะครับก็จะมีไล่ไปมีเปิดเพลงมี pause เพลงนะครับ play pause เพลงได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับประมาณนี้ปิดเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าเรากดปุ่มฟังก์ชันคู่กับปุ่ม control แบบนี้นะครับ ปึ๊บ ก็จะเป็นการเลือกใช้นะครับ เดี๋ยวจะมี insert ภาพจากหน้าจอขึ้นมาให้ดูผ่านโปรแกรมนะครับ เริ่มการกด เอฟ หนึ่ง นะครับ ถึง เอฟ สิบสอง แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะกดปุ่มฟังก์ชันอีกครั้งหนึ่งคู่กับปุ่ม Control ตามไปนะครับ มันก็จะเป็นการเลือกใช้ตัวเลขนะครับ นี่แบบนี้อย่างที่เห็นเลย นี่นะครับ เป็นการเลือกใช้ตัวเลขนะครับ หลักก็จะประมาณนี้ แล้วก็ถ้ากดปุ่มฟังก์ชันคู่กับปุ่ม Enter นะครับ นี้นะ เป็นการสลับใช้ arrow key นะครับ จะมี arrow key ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดอันนี้ที่ผมกดอยู่เนี่ย จะเป็นการใช้พวกปุ่ม slash ปุ่ม alternate ของมันนะครับ อันนี้ ถ้าเรากดปุ่มฟังก์ชันคู่ enter อีกครั้งหนึ่งซ้ำไปปุ๊บ จะกระพริบอย่างนี้ จะเป็นการเลือกใช้ arrow key ที่ซ่อนอยู่ นี่ครับ เห็นไหม แล้วก็กดซ้ำไป อ่า arrow key เราไม่ใช้ สมมติ แล้วเรากดมีตัวท้ายนะครับสำหรับแบบคนที่เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยครับ เคยไหมครับแบบว่ากดไปโดนปุ่ม Windows ออกแล้วมันก็แบบเด้งออกจากเกมครับ ตัวนี้สามารถปิดได้นะ นี่จะมีรูปล็อกปุ่ม Windows นะครับ อยู่ตรงนี้ เรากดนี้ นี่ เรากดไม่มีอะไรขึ้นมานะ ใช้งานไม่ได้ แล้วเรากดฟังก์ชันซ้ำอีกครั้งนึงก็เป็นการปลดล็อก แล้วเราก็สามารถนี่กดใช้ปุ่ม Windows ได้นะครับ นี่ ก็ถือว่าใช้ได้ดีครับ นี่แบบเป็นสาเหตุที่แบบเลือกซื้อตัวนี้มาเลยนะครับ เวลาเล่นเกมก็สะดวกขึ้นมากนะครับ แล้วก็พอเป็นแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยทำให้มีแบบพื้นที่เนี่ยในการแบบลากเมาส์อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเล่นส่วนตัวเนี่ยเล่นเกม เอฟ พี เอส ก็คือแบบต้องลากเมาส์เยอะนะครับ จะใช้พื้นที่ในการลากเมาส์เยอะก็จะเนี่ยครับ สามารถ ลากพื้นที่ลากเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดตัวคีย์บอร์ดก็กระทัดรัดดีนะครับ ก็ตัวนี้แบบค่อนข้างคุ้มค่ามากเลยนะครับสำหรับในการเลือกซื้อมาเนี่ยเปิดดูหลายค่อนข้างหลายตัวนะครับ ก็มาเจอตัวนี้ที่แบบขายดีนะครับ แล้วก็คนรีวิวเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะ เพราะว่าเป็นแบบตัวหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆนะครับ ว่าสำหรับข้อดีนะครับ ก็คือมีความคุ้มค่านะ วัสดุแน่นมากครับ แล้วก็หาซื้อง่ายนะครับ แต่ว่า ฟังก์ชันการใช้งานก็เยอะด้วยนะครับ อันนี้มีทั้งเป็น receiver ผ่าน ไวเลส ผ่านบลูทูธนะครับ แล้วก็ เป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ด้วยนะครับ สามารถแบบเชื่อมต่อได้หลายอุปกรณ์พร้อมกันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นผ่านสาย ยู เอส บี นะครับ ที่เป็น Type C หรือ Type A ที่ทั้งชาร์จไปด้วย แล้วก็เชื่อมต่อไปด้วยได้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็มาเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จไฟไว้เฉยๆแบบนี้นะ แล้วก็ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือ ที่สำหรับผมนะก็จะเป็นการที่มันไม่มีคีย์ไทยนะครับ อาจจะซื้อ keycap มาเปลี่ยนนะครับ อีกทีนึงนะ แต่ผมแบบซื้อสติกเกอร์มาแล้วแบบประหยัดหน่อย แล้วก็สติกเกอร์มาแปะทีนึงครับ เพื่อให้มีคีย์ไทย หรือบางคนที่ไม่ได้มีปัญหาในการพิมพ์ไทยสามารถแบบจำได้ว่าปุ่มไหนเป็นตัวไหนอะไรก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ค่อนข้างดีอยู่ ก็ดู clean ดูสะอาดดีด้วยนะครับ พอไม่มีคีย์ไทย ก็จะมีแบบไฟลอดอย่างเงี้ยครับ ที่ตัวอักษรภาษาอังกฤษนี้ก็สวยไปอีกแบบนะ อืม clean clean นะครับ ประมาณนี้ สีก็จะมีสีขาวสีดำนะครับ สองโมเดล สองสีนะครับ ที่ผมเลือกมานี้เป็นสีขาวนะ ให้เข้าเซตกับตัว เมาส์สีขาวนี้ด้วยนะครับ ครับการรีวิวหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ มีข้อสงสัยอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าสำหรับใครที่อยากซื้อก็เหมือนที่บอกนะครับ ก็จะมีราคาอยู่ประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ตัวนี้นะครับสำหรับตัวที่เป็นสีเดียว แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันสามร้อย ตัวที่เป็น อาร์ จี บี นะครับ มีตัวมีร้านที่นำเข้ามาขายในไทยด้วยราคาก็จะสูงกว่าการซื้อจากจีนนิดหน่อยนะครับ ประมาณ สองร้อย อะไรประมาณนี้ สองสามร้อย นะครับ อันนี้สั่งมาจากจีนจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ถึงของก็จะเข้ามาถึงนะครับ ก็จะได้ถูกกว่านิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวคีย์บอร์ด หาได้ผมได้จากแอป Shopee นะ แอป Shopee แล้วก็ร้าน เยอะนั่นแหละเหมือนที่บอกมีร้านขายอยู่เยอะเลยไหนก็ลองดูครับ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะมีคำถามก็ถามได้ในคอมเมนต์นะครับ หรือว่าอยากแนะนำเพิ่มเติมอะไรก็ สามารถแนะนำเข้ามาได้เลยนะครับ ก็เราจะมีรีวิวพวกสินค้าแบบคุ้มๆอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับ